เห็นไหมล่ะคะ 2 in 1 พันคอก็ได้ปิดปากก็ได้สวัสดีค่ะ
แถมเวลาจะ
วันนี้ Mommy and Milly Craft เราจะมาทำนี่กันเลยค่ะ นี่เลย ผ้าปิดปากผ้าพันคอนะคะ ก็สามารถใส่เป็นผ้าพันคอได้หลายแบบ หม่อมชอบใส่ป้ายแบบนี้เก๋ดีนะคะ เข้ากับเสื้อผ้าของเราแล้วก็อุ่นคอด้วย อย่างที่ในอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อของในห้างนะคะ ก็จะต้องใส่ผ้าปิดปากกันตลอดเวลาเลย แต่ว่าช่วงนี้เป็นการล็อกดาวน์ครั้งที่ 2 ก็เป็นการล็อกดาวน์ที่กำหนดเวลาค่ะ ครั้งนี้ก็ใช้เวลาในการล็อกดาวน์1เดือน ปลดล็อกเดือนหน้าก็หวังว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยจะน้อยลง ช่วงนี้ก็มาเย็บผ้าค่ะ แล้วก็ทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่ รวมถึงมีเวลามาตัดต่อวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันผ่าน Mommy and Milly Craft วันนี้เนี่ยหม่อมจะมาแชร์วิธีการทำเป็นแบบผ้าปิดปากผ้าพันคอแบบผู้ใหญ่ แล้วหม่อมก็ทำให้กับน้องมิลลี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทำ tag team เป็นผ้าปิดปากผ้าพันคอคู่แม่ลูกเนี่ย ก็รอชมคลิปวิดีโอหน้ากันแล้วกัน ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหม่อมก็ได้แชร์วิธีการวาด pattern ในคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ทำแบบงูๆปลาๆทำตามภาษานะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะคะ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะดูเข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆวาดสี่เหลี่ยมขนาด 13 คูณ 15.5 เซนติเมตรนะคะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ แล้วก็ให้วัดจากมุมขวาบนไปทางซ้าย 3.5 เซนติเมตรแล้วก็ mark จุดแรกค่ะ จุดที่ 2 ให้วัดจากมุมขวาบนลงมา 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ mark จุด จุดที่ 3 วัดจากมุมขวาบนลงมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ วัดลงมาที่ 7.5 เซนติเมตรแล้วก็ทำการ mark จุดที่ 3 คราวนี้จุดที่ 4 นะคะ ให้วัดจากมุมขวาล่างกันบ้าง วัดเข้ามาทางซ้ายประมาณ 2.5 เซนติเมตรแล้วก็ mark จุดค่ะ ตอนนี้เรา mark จุดฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมา mark จุดฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่า ให้เพื่อนๆวัดจากมุมซ้ายล่างขึ้นไป 3.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ mark จุดนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ 5 แล้วค่ะ ส่วนจุดที่ 6 นั้นให้วัดจากด้านบนซ้ายลงมา 4.5 เซนติเมตรแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายนะคะ วัดจากจุดที่ 2 เข้ามาทางซ้าย 7 เซนติเมตรแล้วก็ mark จุดค่ะ ตอนนี้ก็ mark จุดครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 7 จุด แล้วก็ลากจุดเชื่อมต่อกันค่ะ ให้ลากจุดเชื่อมจาก 1 มา 3 แล้วก็มา 4 นะคะ ตรงนี้เนี่ยให้ใช้ไม้บรรทัดโค้งวาดค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้วาดจาก 1 มา 3 แล้วก็มา 4 นะคะ วาดเป็นแนวโค้ง จาก 4 ไป 5 จาก 5 ไป 6 จาก 6 ไป 7 แล้วจาก 7 ไป 1 แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการวาด pattern หลังจากที่ทำ pattern เสร็จแล้วเราก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะคะว่าเราจะต้องใช้ผ้ากี่ชิ้นแล้วก็ตัดผ้าสำหรับอะไรบ้าง อันนี้นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้เป็นผ้าพันคอค่ะ ของหม่อมเป็นผ้าผืนเล็กเนาะอันนี้อยู่ที่ขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยผ้าพันคอที่หม่อมพันอยู่ที่คออันที่เป็นตัวอย่างเนี้ยนะคะก็ขนาด 45 คูณ 45 เซนติเมตร เอาเป็นว่าลองปรับไซส์กันดูก็แล้วกันค่ะว่าชอบแบบไหนยังไงตั้งแต่ 40 จนถึง 45 เซนติเมตรนะคะในส่วนของผ้าพันคออันนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของ ผ้าปิดปากกันบ้างดีกว่าอันนี้เป็น pattern ที่เราตัดออกมาค่ะก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ให้สลับ pattern ซ้ายแล้วก็ขวานะคะซ้าย2ชิ้นขวา2ชิ้นเห็นไหมว่าผ้าไม่พอก็เลยเอาผ้าอื่นๆเนี่ยมา adapt apply เลือกลายให้มันใกล้เคียงกันก็พอได้อยู่นะคะแล้วก็ ยางยืด2เส้นค่ะอันนี้ขนาด17เซนติเมตรเอาละตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเราจะมาเริ่มต้นในส่วนของผ้าพันคออันนี้กันก่อนเลยนะคะโดยหม่อมจะทำการเย็บกันรุ่ยค่ะ โดยวันนี้จะใช้จักรโพงนะคะ เย็บกันรุ่ยเป็นเย็บกลมทั้ง4ด้านเลย1 2 3แล้วก็4แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีจักรโพงนะคะมีจักรธรรมดาเนี่ยแนะนำให้ใช้ตีนผีเย็บขอบแบนนะคะเย็บขอบโดยรอบแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตีนผีเย็บขอบแบนเนี่ยก็พับริมเข้าไปแล้วก็เย็บตะเข็บเส้นตรงโดยรอบค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บ กันรุ่ยทั้ง4ด้านกันเลย ให้กลับด้านผิดขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็ให้พับแนวนี้ โดยให้เว้นระยะไว้ระหว่างผ้าชิ้นที่1กับชิ้นที่2เนี่ย ที่ประมาณ3เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ผ้าสองผืนออกมาแบบนี้ ผืนเล็กแล้วก็ผืนใหญ่ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้เอาผ้าสามเหลี่ยมผืนใหญ่ กลับด้านผิดขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็ผ้าสามเหลี่ยมผืนเล็ก กลับด้านผิดขึ้นมาอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ เอาไว้ด้านบน ให้จุดกึ่งกลางตรงกัน เสร็จแล้วเราจะเย็บค่ะ เย็บที่ตะเข็บเส้นตรง ตะเข็บประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะ เย็บติดกันทั้งสองผืน ก่อนที่จะเย็บติดกัน เดี๋ยวหม่อมจะติดคลิปนะคะ เพื่อให้ผ้าไม่เลื่อน พอเย็บติดกันเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บ ตะเข็บกันรุ่ยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการติดกระดุมที่ปลายของผ้าพันคอค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากติดกระดุมก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะมัดได้เลย แต่ว่าสำหรับหม่อมแล้วเนี่ยหม่อมว่าถ้าเกิดว่าติดกระดุมก็มีความเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ผ้าพันคอก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือการทำมาร์กติดกับผ้าพันคอนั่นเอง ในขั้นตอนของการทำผ้าปิดปากนั้น เดี๋ยวเราจะเอาผ้าปิดปากมาประกบกันในลักษณะนี้ค่ะ เอาด้านถูกประกบเข้าหากัน พอเอาด้านถูกประกบเข้าหากันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะติดคลิป แล้วก็เย็บที่ตะเข็บเส้นตรง ตะเข็บที่ 0.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการคลิปผ้า แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะนำ2ชิ้นนี้มาเย็บประกอบกัน เดี๋ยวจะเอาไปรีดล้มตะเข็บ แบบนี้ ล้มตะเข็บทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะหม่อมก็ไป รีดมาแล้ว ล้มตะเข็บ ไปที่ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราจะเอาผ้า2ชิ้นนี้มาเย็บติดกันค่ะ เราจะประกบด้านถูกเข้าหากันแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเย็บ ที่ตะเข็บ 0.5 เซนติเมตรทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เย็บทั้งสองฝั่งนี้ค่ะเวลาติดคลิปก็ให้มันตะเข็บตรงกัน ทั้งสองฝั่ง ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการคลิปค่ะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนการสอดยางยืดค่ะก็หลังจากที่เราพับริมเข้าไป1เซนติเมตรเราก็สอดยางยืดเข้าไป1เซนติเมตรอีกเช่นเดียวกันแล้วก็เราจะเย็บที่ตะเข็บเส้นตรงนะคะ จะเย็บเป็นตะเข็บชิดขอบก็ได้หรือว่าจะเย็บตะเข็บที่ 0.5 เซนติเมตรก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของจมูก ตรงนี้เป็นส่วนของคาง เราจะเอาส่วนของคาง ประกอบติดกับผ้าพันคอ โดยให้จุดกึ่งกลางเนี่ยตรงกัน จุดกึ่งกลางตรงกันค่ะ เสร็จแล้วก็เอาคลิปติดแล้วก็เย็บติดกันที่ตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร ผ้าปิดปากมันก็จะโค้งๆหน่อยแล้วก็ ขยับมันนิดนึง ให้พอดีกับผ้าพันคอ เนี่ยค่ะ ก็เอาด้านถูกประกบเข้าหากัน เอาในส่วนของคาง ติดกับผ้าพันคอ ติดคลิปแล้วก็เย็บติดกันที่ตะเข็บ 0.5 เซนติเมตร เสร็จแล้วค่ะ ผ้าปิดปากผ้าพันคอของเราไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เป็นแบบ 2 in 1 ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ตอนหน้าก็ยังอยู่ในส่วนของผ้าพันคอผ้าปิดปากค่ะ แต่ว่าจะทำเป็นไซส์สำหรับเด็กๆ ก็ลอง create ผ้าปิดปากผ้าพันคอในสไตล์ของเพื่อนๆกันแล้วกันค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly ครับ ได้เวลาไปรับน้องมิลลี่กลับจากโรงเรียนละ <laughs> ไปส่งที่โรงเรียน 9 โมงเช้าเลิกเรียน 3 โมง 3 โมงต้องไปถึงหน้าโรงเรียนละ เพราะว่าประมาณ 3 โมง 10 นาทีเนี่ย เดี๋ยวต้องออกมาละ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย